สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงเปรมจิต Saonanon จักษุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านจักษุตกแต่งและเสริมสร้างค่ะ เมื่อเราอายุมากขึ้นหลายคนคงจะรู้สึกไม่สบายตา ตาแห้ง เคืองตา โดยเฉพาะเวลาเราใช้หน้าจอหรือทำงานนานๆกันนะคะ เมื่อก่อนเราเข้าใจว่าภาวะที่เกิดขึ้นนี้เรียกว่าภาวะตาแห้ง เพราะร่างกายเราสร้างน้ำตาน้อยลง แต่ในปัจจุบันเราพบแล้วว่าจริงๆเกิดจากโรคต่อมไขมันที่เปลือกตาอุดตันค่ะ น้ำตาของคนเรานั้นประกอบด้วยสามชั้นค่ะ ชั้นในสุดเป็นชั้นที่ยึดติดกับผิวดวงตา ชั้นถัดมาคือชั้นน้ำที่สร้างออกมาจากต่อมน้ำตาของเรา แล้วชั้นนอกสุดคือชั้นน้ำมันค่ะ ชั้นน้ำมันเนี่ยสร้างออกมาจากต่อมไขมันที่อยู่บริเวณขอบดวงตา ถ้าเกิดภาวะต่อมไขมันบริเวณขอบดวงตาของเราอุดตันแล้ว ก็จะทำให้เราสูญเสียชั้นน้ำมันนี้ไป ทำให้เมื่อร่างกายสร้างน้ำออกมาเท่าไหร่ ก็ระเหยออกไปหมด และเกิดอาการตาแห้งแสบระคายเคืองตาค่ะ โรคต่อมไขมันที่เปลือกตาอุดตันพบได้บ่อยมากในชาวเอเชียอย่างเราค่ะ โดยการศึกษาของโรงพยาบาลรามาธิบดีพบว่าในคนกรุงเทพ ห้าร้อยห้าสิบ คนที่มีอายุมากกว่า สี่สิบ ปี พบว่ามีภาวะตาแห้งถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือถึง หนึ่งในสาม ทีเดียวค่ะ และเมื่อมีอาการตาแห้งแล้วนั้น พบว่ากว่า หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ มีภาวะต่อมไขมันที่เปลือกตาอุดตันร่วมด้วย ในทางกลับกัน ในการตรวจอาสาสมัครที่ทั้งมีและไม่มีอาการตาแห้ง จะพบว่ามีภาวะต่อมไขมันเปลือกตาอุดตันถึง สี่สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ หรือเกือบครึ่งหนึ่งของผู้เข้าร่วมเลยค่ะ การประคบอุ่นนั้นจะช่วยทำให้ต่อมไขมันที่อุดตันละลาย และทำให้ไขมันหรือน้ำมันนั้นออกมาคลุมผิวตาได้ดีขึ้นค่ะ ส่วนการทำความสะอาดเปลือกตาก็จะกำจัดสิ่งสกปรก รวมถึงแบคทีเรียบริเวณขอบตา เมื่อใช้ร่วมกันแล้วก็จะลดภาวะการเกิดต่อมไขมันเปลือกตาอุดตันและอาการตาแห้งได้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ คือการใช้ผ้าขนหนูสะอาด หรืออาจจะใช้ถุงเจลร้อนเย็น หรืออย่างวิธีในสมัยก่อน เช่นการใช้ไข่ต้ม หรือข้าวสารใส่ถุงก็ยังใช้ได้เช่นกันค่ะ ขั้นตอนที่สอง คือการอุ่นให้ได้อุณหภูมิประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า องศานะคะ โดยอาจจะเป็นการจุ่มลงในน้ำอุ่น หรืออาจจะใช้ใส่ไมโครเวฟก็ได้ค่ะ ขั้นตอนที่สาม คือการประคบบริเวณรอบเปลือกตานาน ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ โดยขั้นตอนนี้เราแค่วางเฉยๆ ไม่ต้องกดบริเวณเปลือกตานะคะ ขั้นตอนที่สี่ คือการนวดบริเวณเปลือกตาเบาๆค่ะ โดยบริเวณเปลือกตาบน รูเปิดจะอยู่บริเวณขอบตา ดังนั้นเราจะนวดจากบนลงล่างนะคะ โดยการกดเบาๆที่บริเวณเปลือกตาอย่างนี้ค่ะ ส่วนเปลือกตาล่างจะกลับกัน รูเปิดอยู่ที่ขอบตาเช่นกัน เราจึงต้องกดจากบริเวณด้านล่างขึ้นด้านบนค่ะ โดยการกดอาจจะทำนานประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ สำหรับวิธีประคบอุ่นที่ดีที่สุดที่หมออยากแนะนำคือการใช้ทั้งถุงเจลและผ้าขนหนูร่วมกันค่ะ โดยเอาไปจุ่มในน้ำอุ่นทั้งคู่เลย วิธีนี้จะได้ความร้อนที่มีไอน้ำร่วมด้วย คือการเป็น moist heat ซึ่งจะได้ผลในการรักษาดีกว่าการเป็น dry heat ค่ะ แล้วนำมาห่อบริเวณถุงเจลค่ะ แล้วจึงประคบที่บริเวณเปลือกตา วิธีนี้เราจะได้ทั้งความร้อนที่เป็นไอน้ำและร้อนอยู่ได้นานค่ะ ขั้นตอนทำความสะอาดเปลือกตาก็ประกอบด้วย สี่ ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนแรกห้ามลืมคือการไปล้างมือของเราก่อนค่ะ เพื่อให้ไม่มีแบคทีเรียบริเวณมือของเราเอง ขั้นตอนที่สองคือการใช้ตัวสบู่นะคะ บีบลงบริเวณปลายนิ้วของเรา ถ้าไม่ถนัดอาจจะบีบลงบนสำลีก็ได้เช่นกันค่ะ หลังจากนั้นก็จะถูไปบริเวณขอบเปลือกตาของเรา โดยเราจะต้องถูเข้าไปใต้แนวขนตานะคะ ถึงจะเป็นบริเวณรูเปิดของต่อมไขมัน ซึ่งแนวรูเปิดจะอยู่ใต้แนวขนตาค่ะ การถูให้ถูกต้องเราต้องถูไปใต้แนวขนตา คือเส้นสีขาวด้านในบริเวณนี้ค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือการล้างหน้าออกด้วยน้ำสะอาดและเช็ดแห้งบริเวณรอบเปลือกตาค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการทำความสะอาดเปลือกตาปัจจุบันมีหลายแบบค่ะ โดยถ้าที่หาซื้อได้ง่ายที่สุดคือสบู่เด็กใช้การผสมน้ำ หนึ่งต่อสิบ ส่วนอย่างที่สองจะเป็นกลุ่มสบู่เฉพาะโรคค่ะ โดยในกลุ่มสบู่เฉพาะโรคก็มีความแตกต่างกันอีกเล็กน้อยตรงที่จะมีกลุ่มที่เป็นสบู่เพียงอย่างเดียว กับกลุ่มที่มีสบู่และมีการใส่สารเพื่อต้านการอักเสบลงไปในสบู่ด้วย โดยสารต้านการอักเสบที่นิยมใช้ในปัจจุบันคือ Tea Tree Oil ค่ะ จะสามารถลดการอักเสบและทำให้อาการตาแห้งของคนไข้ดีขึ้นได้เร็วกว่าวิธีการใช้สบู่แบบธรรมดาค่ะ การประคบอุ่นและทำความสะอาดเปลือกตาที่กล่าวไปมีประโยชน์อย่างมาก รับรองโดยงานวิจัยทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศนะคะ แต่มีกุญแจหลักตรงที่ความสม่ำเสมอของตัวเราเอง เริ่มดูแลสุขภาพดวงตาของตัวเองด้วยการทำความสะอาดเปลือกตาที่บ้านกันนะคะ